การนำเสนอผลงานของผู้เข้าร่วมประกวดระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ในหัวข้อเส้นทางอาชีพนักวิทยาศาสตร์ของฉัน เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมาลิโอโทมารุ ชื่อเล่นชื่อมาลิ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง โรงเรียนชัยพันพงศ์พิทยา จังหวัดพะเยาค่ะ จากภาพวาดเส้นทางนักวิทยาศาสตร์ของหนู หนูจะสื่อให้เห็นว่าเด็กคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ ผู้สร้างความสมดุลให้กับโลก ความใฝ่ฝันนั้นทำให้เด็กนักเรียนคนนั้นมีความต้องการที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาจึงมีความมุ่งมั่นในการศึกษาเล่าเรียน เรียนรู้จากสิ่งต่างๆรอบตัว รวมไปถึงในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ เขาจะตั้งใจเรียนรู้เป็นพิเศษ เพื่อในวันข้างหน้า เขาจะได้ช่วยโลกให้รอดพ้นจากมลพิษทางอากาศ จากภาวะโลกร้อน เขาจึงมีความตั้งใจเรียนรู้ในสิ่งรอบๆตัว ตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ เหมือนภาพวาดที่หนูวาดนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิตรพัฒน์เจริญกุล ชื่อเล่นชื่อหนูพิง อยู่ชั้นป ห้าทับหนึ่ง มาจากโรงเรียนชัยพันพงศ์พิทยาจังหวัดพะเยาค่ะ จากภาพวาดเส้นทางอาชีพนักวิทยาศาสตร์ของหนู หนูจะสื่อให้เห็นว่าเด็กคนหนึ่งที่เป็นเด็กนักเรียน มีความต้องการทางการเดินในเส้นทางอาชีพนักวิทยาศาสตร์ ต้องผ่านการศึกษาการเรียนรู้ทดลองทางวิทยาศาสตร์ และเป็นเส้นทางที่ยากลำบาก แต่นักเรียนก็มีความมานะ ความขยันตั้งใจเรียนรู้ จึงประสบความสำเร็จ เนื่องจากมีความพยายามที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เหมือนภาพวาดที่หนูแสดงให้เห็นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรมนรินทร์ ตรีเนตร ชื่อเล่นชื่อใบบัว อยู่ชั้นป สี่ โรงเรียนชัยบรรพงพิทยา จากภาพวาดของหนูเส้นทางอาชีพนักวิทยาศาสตร์ของหนู หนูต้องการสื่อให้เห็นว่าเด็กคนหนึ่งมีความฝันที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งและดีมีคุณธรรม จริยธรรม เด็กคนนั้นจึงตั้งใจเรียนในวิชาต่างๆ เพื่อให้มีความรู้ที่เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทดลองด้านวิทยาศาสตร์ การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากการอ่านหนังสือ การตั้งใจเรียน และสอบถามในเรื่องที่ตัวเองสงสัยกับคุณครู เพื่อให้ได้ความรู้ที่กระจ่าง และหนูก็ได้วาดภาพนี้ขึ้นมาค่ะ
และลำดับถัดไปเป็นการนำเสนอผลงานของผู้เข้าร่วมประกวดระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นในหัวข้อ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับวิถีชีวิต New Normal เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิชาพัฒน์ พงษ์สุวรรณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนท่ายางวิทยา วันนี้ออกมานำเสนอภาพวาด มีชื่อภาพว่า สีสันแห่งโลกใบใหม่ค่ะ เนื่องจากมนุษย์ต้องการที่อยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้น มีการใช้พื้นที่ในการสร้างที่อยู่อาศัย จึงทำให้ไม่มีพื้นที่ในการให้รถสัญจร จึงนำเทคโนโลยีมาสร้างยานพาหนะที่สามารถสัญจรได้ในอากาศค่ะ การขนส่งทำด้วยระบบหุ่นยนต์ในการขนส่งแทนมนุษย์ค่ะ การใช้ชีวิตประจำวัน โดยมีการนำเทคโนโลยีระบบออนไลน์มาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์ การเรียนออนไลน์ การติดต่อสื่อสารต่างๆ และมีการนำหุ่นยนต์มาใช้เพื่อลดการติดต่อของโรคโควิด ลดการสัมผัสค่ะ ส่วนการระบาดของโรคโควิดนั้นก็ยังคงมีการป้องกันและการอยู่เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชากาสัตว์เลิน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามของโรงเรียนท่ายางวิทยา วันนี้จะมานำเสนอภาพชื่อ โควิดช่วยโลกแต่ไม่ได้ช่วยเรา แนวคิดมาจากปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มากขึ้น ทำให้ประชากรส่วนใหญ่หันไปป้องกันและรักษาโควิด อาจจะโดยไม่อาจสังเกตว่าป่าไม้และสัตว์ป่าได้อุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีการแพร่ขยายพันธุ์มากขึ้น องค์ประกอบของภาพก็จะมีการใช้ชีวิตของคน เทคโนโลยีที่ใช้ในการดำรงชีวิต และมีสัตว์ป่าที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้น และมีการแพร่ขยายพันธุ์มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิสาวราสะเลินกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนท่ายางวิทยา วันนี้ฉันจะมานำเสนอภาพในหัวข้อวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับวิถี New Normal ชื่อภาพของดิฉันชื่อว่า ลี้ภัยห่างไกลโควิดค่ะ แนวคิดได้มาจากการระบาดของโควิดในยุคปัจจุบัน ทำให้มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ประชาชนและนักวิทยาศาสตร์จึงคิดจะหาที่รถตั้งรกรากใหม่ ในดาวดวงอื่นค่ะ นักวิทยาศาสตร์จึงได้สร้างเครื่องขนย้ายขึ้นมาเพื่อจะย้ายไปในดาวดวงอื่นเพื่อตั้งรกรากใหม่ และได้สร้างวิทยาการใหม่ๆขึ้นมาเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ภาพของดิฉันประกอบด้วย เรือนกระจกที่มีป่าไม้พันธุ์หายากเพื่อจะอนุรักษ์ป่าไม้ไว้ และบ้านเมืองที่จะให้ผู้คนอาศัยอยู่ และแหล่งสัตว์น้ำที่จะให้สัตว์น้ำพันธุ์หายาก และสัตว์น้ำทั่วไปอยู่ค่ะ เพื่ออนุรักษ์มันไว้ และห้องทดลองวิทยาศาสตร์ของนักวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะช่วยเหล่ามนุษย์ที่อยู่ข้างบนโลกที่ยังติดเชื้ออยู่ค่ะ และตรงเกษตรเพาะปลูกเพื่อที่จะสร้างอาหารให้กับคนที่มาอาศัยอยู่บนโลกใบใหม่ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเจนจิราชมพู อยู่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบางปะกงบวรวิทยายน จังหวัดฉะเชิงเทรา ส่งประกวดวาดภาพในหัวข้อเรื่อง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับวิถีชีวิต New Normal ค่ะ ให้ชื่อภาพนี้ว่าวิถีชีวิตแบบ New Normal โดยภาพวาดนี้จะแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตแบบ New Normal ค่ะ เช่น การเรียนออนไลน์ ซึ่งในยุคปัจจุบันที่ไม่สามารถไปเรียนได้เนื่องจากโรคระบาดทำให้เราต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้าน เช่น เรียนจาก YouTube ดี แอล ที วี หรือ Classroom สอง คือ Work from Home อยู่บ้าน ทำงานที่บ้านค่ะ สาม การซื้อของออนไลน์ ในยุคที่ปัจจุบันไม่สามารถออกไปซื้อของตามปกติได้ การซื้อของออนไลน์นั้นจึงเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อลดการสัมผัสเชื้อโรค สี่ การชำระเงินแบบดิจิตอล การชำระเงินแบบดิจิตอลจะทำให้เราลดความเสี่ยงจากการสัมผัสเงิน โดยการโอนเงินเข้าสู่ระบบ โดยรวมๆแล้วภาพนี้แสดงให้เห็นถึงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี กับวิถีชีวิตแบบ New Normal ตามที่กล่าวมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนีรัชกรวิดิตม สามทับสิบเอ็ด เลขที่ สิบแปด เป็นหนึ่งในนักเรียนที่ส่งผลงานเข้าประกวดของม.พะเยาค่ะ อยู่โรงเรียนสวนบุญญประถมลำพูนค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอรูปวาดที่เราวาดขึ้นมานะคะ รูปภาพนี้นะคะจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนี้คือ ฝั่งนี้จะเป็นของเมื่อเมื่อก่อนก่อนที่เราจะมีโควิด สิบเก้า และก่อนที่และหลังจากที่มีโควิด สิบเก้า ค่ะ รูปตรงส่วนนี้นะคะ สองส่วนนี้จะเป็นการที่เราต้องใส่แมสตลอดเวลาและจะต้องรักษาระยะห่าง ไม่ควรคลุกคลีกับคนมากเกินไป ส่วนรูปนี้เป็นรูปทางการเมืองที่สีแดงหมายถึงประชาชนค่ะ รูปนี้หมายถึงการติดต่อสื่อสารที่เราไม่จำเป็นต้องมอบกระดาษแบบนี้ให้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการศึกษาในปัจจุบันที่ต้องอยู่หน้าจอคอมทั้งวัน แล้วแทบจะไม่ได้ลุกไปไหนเลยค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูเมืองท่าแพที่เมื่อก่อนเรายังสามารถไปเดินผ่านกันได้ในเมืองเชียงใหม่ ส่วนนี้เป็นร้านอาหารที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น ที่เรายังสามารถเดินสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้และโดยที่ไม่ต้องใส่แมส ส่วนนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกวันนี้ก็ยังคงจะต้องปิดอยู่นะคะ และนี่คือเป็นภาพของนักเรียนที่ยังที่ยังได้นั่งรถรถประจำในการกลับบ้านอยู่ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกิตติคมอุทา เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านนามินครับ วันนี้จะมานำเสนอภาพที่มีชื่อว่า Life of COVID นะครับ ซึ่งในภาพจะแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในปัจจุบัน ที่ต้องเผชิญหน้ากับไวรัสชนิดใหม่ คือไวรัสโควิด สิบเก้า ที่สามารถแพร่ระบาดได้ในทั้งในเมือง ทั้งในชนบท และยังส่งผลกระทบมากมาย เช่น มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ และในภาพนี้แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตแบบใหม่ของคนในปัจจุบัน คือมีการสวมใส่แมส และมีการฉีดวัคซีน เพื่อให้ผู้คนได้ดำเนินชีวิตตามปกติ และยังต้องปฏิบัติตามมาตรการโควิด สิบเก้า เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเดชณรงค์คันธศิลา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านละมิน วันนี้จะมานำเสนอภาพที่มีชื่อว่า Digital Age Farmer จากภาพนะครับจะเห็นได้ว่าเกษตรกรได้มีการนำเทคโนโลยีด้านการเกษตรเข้ามาใช้เพื่อทุ่นแรงเกษตรกรเองนะครับ ก็คือโดรน ส่วนข้างบนนะครับจะเห็นเป็นเชื้อไวรัสที่เปรียบเหมือนไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีทั่วไปทุกที่ โดยชาวนาได้มีการป้องกันคือการสวมใส่แมสตลอดเวลา ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปิ่นแก้วแกหลงนะคะ มาจากโรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ชื่อภาพนี้นะคะ ชื่อภาพรู้เท่าทันเทคโนโลยีไทยค่ะ ยึดตามหลักวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีกับวิถีชีวิต New Normal แรงบันดาลใจที่ได้จากการวาดภาพนี้นะคะ ก็คือสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้ค่ะ โดยจากภาพนะคะจะแบ่งออกเป็นสองสถานการณ์ ได้แก่สถานการณ์ที่หนึ่ง คนได้รับผลกระทบจากพิษโควิดนะคะ และสถานการณ์ที่สองก็คืออยากจะสื่อไปถึงคณะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีไทยในสมัยนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยพะเยา ที่ได้จัดการประกวดวาดรูปทำให้นักเรียนได้มีโอกาสเข้าร่วมในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปิ่นมุกแกหลงนะคะ มาจากโรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยาค่ะ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะคะ ชื่อภาพนี้นะคะ ชื่อภาพว่าพอเพียงและเพียงพอค่ะ ยึดตามหลักวิถีชีวิต New Normal ค่ะ แรงบันดาลใจที่ได้จากการวาดภาพในครั้งนี้นะคะ หนึ่ง จากเด็กรุ่นใหม่ในยุคนี้นะคะ เริ่มที่จะลืมความพอเพียง ใช้และทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง สอง สาเหตุที่ดิฉันวาดภาพนี้นะคะ เพื่อที่จะสะท้อนแนวคิดและความพอเพียงในสมัยก่อนค่ะ มีกังหันชัยพัฒนา กังหันลม การปลูกผักกินเอง แผงโซลาร์เซลล์ ที่มาจากความพอเพียง เพื่อช่วยรณรงค์ให้คนไทยสมัยใหม่นะคะ ไม่ลดลืมความพอเพียงออกไปจากสังคมไทยค่ะ จึงทำให้เกิดและสาเหตุที่ทอมัส อัลวา เอดิสันนะคะ คิดค้นกระแสไฟฟ้า เพราะในหมู่บ้านของเอดิสันไฟฟ้าในการใช้ไม่เพียงพอค่ะ จึงเป็นสาเหตุให้เกิดการคิดค้นใหม่ๆได้เสมอค่ะ และไม่มีที่สิ้นสุดของคำว่าวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา ที่ได้จัดกิจกรรมการประกวดทำให้นักเรียนได้มีโอกาสเข้าร่วมในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเขมนิจ ปัญญาประชุม อยู่ชั้นม สอง โรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ภาพนี้จะใช้ประกวดในการแข่งขัน ภาพนี้มีชื่อว่า โลกภายนอกอาจจะแย่กว่าที่คิด ภาพภาพนี้สื่อมาว่า การที่เราคิดว่าโลกภายนอกตอนนี้มันปลอดภัย อาจจะยังไม่ใช่อย่างที่คิด เพราะโลกภายนอกตอนนี้เต็มไปด้วยเชื้อโรคมากมาย เพราะตอนนี้เราควรที่จะหลีกเลี่ยงต่อผู้คนมากมาย และควรล้างมือบ่อยๆ และใช้มือถือสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์ คอม เพื่อการทำงานแบบวิถีใหม่ New Normal ภาพนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากความคิดของตัวเอง เพราะตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกไปโลกภายนอก เพราะคิดว่าโลกภายนอกตอนนี้มันไม่ปลอดภัย เลยวาดรูปนี้ขึ้นมา ขอขอบคุณคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยพะเยา ที่จัดเวทีการประกวดวาดรูป นักเรียนได้มีโอกาสเข้าร่วมในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนันท์เรียนเป็น มาจากโรงเรียนวารีเชียงใหม่ค่ะ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในปัจจุบันโลกก้าวหน้าเร็วมาก ทำให้การวางแผนชีวิตมีทางเลือกที่มากขึ้น และใช้ระยะเวลาที่สั้นลง แต่โรคภัยไข้เจ็บเป็นปัญหาสำคัญที่มนุษย์ต้องหาทางออก วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าเร็วมาก จะต้องมีการพัฒนาเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ให้มีความมั่นคงมากขึ้น ทั้งด้านพื้นฐานชีวิตและสุขภาพ คนบางคนมีความถนัดที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งบางคนกว่าจะรู้ตัวถึงความเชี่ยวชาญด้านนั้น ก็อาจจะทำให้ช้าเกินไปกับโลกที่หมุนเร็วขึ้น วิทยาศาสตร์จะช่วยให้เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สร้างความมั่นคงกับมนุษย์ในอนาคต แต่หนูเชื่อว่าในอนาคตวิทยาศาสตร์จะสามารถใช้ ดี เอ็น เอ ในการบอกถึงความถนัดของแต่ละบุคคลได้ รวมถึงแนวโน้มที่จะเกิดโรคต่างๆจากพันธุกรรม จึงจะสามารถป้องกันและรักษาได้ถูกทาง จากรูปที่หนูวาดมานะคะ จะชื่อว่ารูป ดี เอ็น เอ บอกอนาคต ตัวอย่างที่หนูวาดไปนะคะ คือ หนึ่ง เด็กคนนั้นอาจจะมีความถนัดด้านกีฬา หรือมีความถนัดด้านการศึกษาเล่าเรียน การบ่งบอกถึงแนวโน้มการเกิดโรคต่างๆจากพันธุกรรมเพื่อรักษาได้ตรงจุด เด็กอาจมีความถนัดด้านการค้าขายหรือทำธุรกิจ หรือการวางแผนธุรกิจส่วนตัว หรือเด็กคนนั้นมีแนวโน้มในการถนัดด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ โดยทั้งหมดนี้วิทยาศาสตร์จะช่วยในการวางแผนชีวิตที่ถูกต้องในอนาคต
และก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือผลการตัดสินผลงาน โดยจะเริ่มที่ระดับประถมศึกษาตอนปลาย รางวัลเหรียญเงินได้แก่ ผลงานของเด็กหญิงรมนรินทร์ตรีเนตร จากโรงเรียนชัยพันพงศ์พิทยาจังหวัดพะเยา และรางวัลเหรียญทองได้แก่ ผลงานของเด็กหญิงมาริโอโทมารุ และเด็กหญิงกิตภักษ์เจริญกุล จากโรงเรียนชัยพันพงศ์พิทยา จังหวัดพะเยา ลำดับถัดไปเป็นผลการตัดสินผลงานระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลเหรียญทองแดงได้แก่ ผลงานของเด็กหญิงณัฐนันท์เรียนเป็น และเด็กหญิงภูมิใจชาญฤทธิวงศ์ จากโรงเรียนวารีเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ รางวัลเหรียญเงินได้แก่ ผลงานของเด็กหญิงนิชาการเสลิน จากโรงเรียนท่ายางวิทยาจังหวัดเพชรบุรี และรางวัลเหรียญทองได้แก่ ผลงานของเด็กหญิงนิสวราสเริน จากโรงเรียนท่ายางวิทยาจังหวัดเพชรบุรี ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่าน และขอขอบคุณผู้เข้าร่วมส่งผลงาน แล้วพบกันใหม่ปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ